พี่ชีพก็เป็นรุ่นพี่พี่หมู
ครับ อื
นะแล้วตอนนั้นเขาคือเขาดังมาก่อนว่าง่ายๆอ่ะ
มอ๋อ ครับ ครับครับ
แล้วเขา แฟนมวยก็ยกย่องกับอย่างที่บอกว่าฉายาเขามีกันกี่ฉายาครูเฒ่าก็เห็นว่า
อ๋อ
ชื่อพี่หมูกำลังขึ้นเจอวิชาน้อยเลย
ครับ อ๋อ
เผลอแวบเดียวเนี่ย
ครับ
โดน ต่อย
โดนเนี่ยคือ พี่วิชาญน้อยโดน
ไม่ใช่ครับพี่หมู
ใครโดนฮะ
โดน
โอ้พี่หมูเหรอ
หลับกลางอากาศ
โอ้โห
เขาบอกพี่หมูมาฟื้นตรงไหนรู้ไหม
ฟื้นตรงไหนฮะ
ห้องแพทย์อะห้องพยาบาล
อ๋อห้องพยาบาล
พอพี่หมูพอเขาลืมตาขึ้นมาเขาทำท่าจะบอกเอ้ยเขาจะเตรียมชก
ครับ อ๋อเขานึกว่าเขาอยู่บ
เขายังไม่ได้ชกเขาคิดว่าเขายังไม่ได้ชก
นเวที อยู่บนเวที
อันนี้ผมก็เรื่องตลกก็ไม่รู้นะแต่พี่หมูเล่าให้ฟังนะบอกผมก็ลุกขึ้นมาเอ้ยจะขึ้นบนเวทีจะเตรียมชกเขาบอกเอ้ย
ไม่ ไม่ โอ้โหขนาดนั้นนะ
ชกไปแล้วแพ้น้องไปแล้วเขาพี่หมูเขาไม่เคยแพ้ใครนะ
สวัสดีครับพี่เจ๋งครับ
สวัสดีครับรองออสครับ
แม่2 EP ที่ผ่านมานี่เรื่องของพี่หมูผุดผาดน้อยวรวุฒินี่ค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเกินนะครับผมถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ ก็อย่างว่าจากเด็กที่มีความใฝ่ฝัน
ครับ
คือจริงๆการมา เมืองกรุง
ครับ
ได้มาอยู่กรุงนี่ก็ถือว่าโอ้โหมันเป็นความฝันของเด็กคนหนึ่ง
อืม ครับ
และการที่คุณจะอยู่ได้นะเขามีความรู้สึกว่า
ฮะ
ถ้าเกิดไม่ทุ่มเทไม่มีคุณไม่เขาไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรกับคุณเลยนะ
ครับ อืม
คุณอยู่ได้คุณต้องฝีมือล้วนๆแล้วก็ความซื่อสัตย์เผอิญจังหวะว่าผมว่าพี่หมูเองก็พูดบ่อยๆว่า
อืม อืม ครับ
เผอิญเขาโชคดี
ฮะ
ที่เขาอยู่กับหม่อมราชวงศ์พรวุฒิก็นับถือกับแบบโอ้โหเหมือนกับเป็นผู้มีพระคุณอย่างยิ่งของพี่หมูนี่เขาพูดประจำเลยนะ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งแล้วเขาก็มีความตั้งใจ
ครับ
แล้วเขาก็ได้ก้าว ขึ้นมาบนสังเวียน
ครับ
ซึ่งในยุคก่อนก็รู้อยู่นะครับใครกว่าจะขึ้นสังเวียนเวทีราชดำเนินลุมพินีเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ใช่คุณอยู่ๆคุณจะไป ขึ้นจะชกได้นะ
ครับ
คือคุณต้องมีชื่อเสียงมีระดับในท้องถิ่นของคุณ
ครับ
จนกระทั่งแฟนมีแฟนในจังหวัดของคุณอ๋อรู้จักดี
อืม
ถึงจะมาพี่หมูกว่าจะต่อยเมื่อโดยเฉพาะเมื่อ 40-50 ปีก่อนเนี่ย
โอ้โห ครับ
ต่อยเกือบ100 ครั้งหรือเป็น100 ครั้งถึงจะได้ก้าวขึ้นไอ้ประเภทมวยใหม่ขึ้นมาเหมือนยุคหลังๆนี่ไม่มี
ครับ ครับ หลังๆนี่คือพูดง่ายๆว่า เด็กๆใครก็สามารถที่จะขึ้นเข้ามาเหยียบบนเวทีได้
เดี๋ยว ก็คิดดูยุคเมื่อ30 กว่าปีก่อน
ครับ
หรือเกือบ4คือ33 ปี35 ปีก่อน
ครับ
ฮิปปี้สิงห์มณียังต่อยก่อนเวลาคู่แรก
ครับ ฮิปปี้สิงห์มณี
ก็คิดดูเขาเลยหาสอนถ้าคุณไม่เก่งจริงไม่มีสิทธิ์
ต่อย โอ้โหคือ
เนี่ยแล้วยิ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย
ครับ
คือต้องเจ๋งจริงๆแล้วก็พอดีพี่หมูเนี่ยเขามาเขาเจ๋งจริงอ่ะเขาเก่งจริงอ่ะแล้วก็มาได้มวยรอบพอมวยได้มวยรอบครับแล้วก็
ครับ อืม ครับ ได้แชมป์
ครูเท่าตอนนั้นต่อยราชดำเนินมา10ประมาณ10ไฟนะ10ไฟก็ส่วนใหญ่จะชนะทั้งหมดนะมาอยู่กับครูเท่า
ฮะ ครับ อืม ครับ
พอมาอยู่กับครูเท่าก็มาอยู่กับ หม่อมหลวงพรวุฒิแล้วก็
ครับ
เพราะเอิญจังหวะว่ามันเป็นคู่ตำนาน
อืม
เพราะว่าพุทธล้อเหล็กก็มาซ้อมกับค่ายเดียวกันอย่างที่ผมเล่าให้กันก็กลายเป็นเพื่อนรักกันเป็นเพื่อนซีกัน
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ พี่หมูกับพี่หมูรู้สึกจะอายุ มากกว่าพี่พุทธประมาณปี2ปีอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ประมาณนี้ครับก็คือไล่เลี่ยกันนะครับ
ปี 2 ปี ครับ
ก็คิดดูแล้วกันนะว่า กลายเป็นยอดมวย ระดับตำนาน
ครับ
มาซ้อมอยู่ที่เดียวกัน
ซ้อมที่เดียวกันได้ชกกันไหมครับ
ก็บอกว่าธรรมดาเนี่ย อันนี้มันต้องเดี๋ยวพูดต้องย้อนไปย้อนมา ตอนที่รุ่งสุดๆคือใกล้ๆรุ่งคือตันคู่เหมือนกันรุ่นในรุ่นเดียวกันนะก็มีอาจจะมีคนพยายามที่จะปล่อยข่าวจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่า
ครับ ครับ
พุทธ ผุดผาดน้อยพี่หมูไปขอยืมตังค์เมีย
ครับ อืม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 
พี่พุทธ 3,000
ครับผม
เนี่ยยุคก่อน 3,000 ไม่ใช่น้อยนะแล้วทำให้จะเป็นเรื่องเขามาถามเอ้ย
ครับ
พี่ข่าวนี้มันออกมาได้ไงบอกหนังสือมวยออกมาบอกโอ้โหจะทำให้ปั่นก็ไม่ถึงปั่นก็จะให้ทั้งคู่
คือ คือจะทั้งคู่เพราะว่าคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด
เคืองกันอ่ะ
ได้คู่นี้ได้ชกกันแล้วเนี่ย มันเป็นคู่มวยที่ บิ๊กแตกไหม
ไม่ใช่ก็ไม่ คือพยายาม
ครับ
คือเหมือนกับว่าจะเสี่ยงแบบพวกว่าแต่ไม่สำเร็จ
นั กข่าวสายมวยจะเสียม
เพราะ ไปถามที่บอกเอ้ยงงข่าวนี้มันออกมาได้ไงวะเนี่ย
ครับ
ข่าวจะให้เครื่องกันแต่จริงๆเรารู้กันน่ะ
พี่หมูก็งง
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าทะเลาะกันจริงๆจะ
ครับ
ชกกันจริงๆก็คงจะต้องแยกกันซ้อมชั่วคราว
ครับก็ซ้อมกันไม่ได้อีกแล้ว
ซึ่งข่าว คือข่าวทำนองนี้วงการมวยมักจะมีเรื่อยๆ
ครับ นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเกร็ดพี่หมูเนี่ยเข้ามาปีประมาณปี
ครับ
12นะครับ
ครับ
พอเข้ามาไม่นานก็เป็นแชมป์มวยรอบโลลิต้านะครับแล้วก็มาอยู่กับ
ครับผม
ครูเท่าชนะทรัพย์แก้วโปรโมเตอร์ศึกทหารเอกนี่ก็คือโปรโมเตอร์ในตำนานนะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
นี่ก็คือถ้าย้อนไปแล้วนี่ก็เหมือนทรงชัยรัตนสุวรรณ
เป็นคุณเท่าเป็นโปรโมเตอร์เวทีมวยราชดำเนิน
อยู่ในยุครุ่งเรืองอะ ลุมพินีครับ
อ๋อลุมพินีใช่ไหมฮะ
ครับก็ย้ายมา ครูเท่าเป็นของลุมพินี
ของลุมพินี
ฮะแล้วก็เอา
อ๋อ
พี่หมูกับพุทธ
ครับ
มาต่อยกลายเป็นคู่บารมีของศึกทหารเอก
อืม อ๋อ
นะครับ แล้วก็พี่หมูนี่ก็โอ้โหมาไม่ได้ทำให้หม่อมพรนุช
ครับ
ผมเรียกหม่อมพี่หม่อมเพราะว่าจริงๆเขาหม่อมราชวงศ์นะฮะแต่เรียกหม่อมพรนุชเนี่ยไม่ผิดหวัง
อืม ครับ อืม
เพราะก้าวแต่ละก้าวบนสังเวียนเขาเนี่ย มันก้าวอย่างด้วยความหนักแน่น
ครับ
ด้วยความที่มันเตะตา
อืม
แฟนมวย
ครับ
ชื่อของพี่หมูเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆนะก็ปี 21 12 13 14บอกโดยเฉพาะปี
ครับ
14เนี่ย
ครับ
โอ้โหหานักมวยจะเป็นแชมป์ปีเดียว3เส้น ได้ยากเหมือนกันนะ
พี่หมูก้าวขึ้นมาเป็น เจ้าของเข็มขัดแชมเปี้ยนมวยไทย3เส้นด้วยกัน
ครับ ครับผมก็ของเวทีลุมพินีคือเส้นแรกนี่เขาต้นเดือนมกราปี14นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เจ้าเนี่ย ก็ได้ ฟอร์มมาดีปั๊บครูเท่าก็จับชิงให้ชิงกับเกียรติปทุม
ครับ ชิงแชมป์
พันธังงา
เป็นไงครับผลการชกเป็นไงฮะ
โหกับมวยฝีมือด้วยกันนะบอกพี่หมูก็พยายามนึกเลยบอกว่า
ฮะ
ก็คือทุกแต่ละไฟท์ที่มันชี้ชะตาเขาเนี่ย
ครับ ฮะ
พี่หมูจะตั้งใจมาก นะฮะ
ครับ
แล้วก็ เกียรติปทุมก็ไม่ใช่มวยธรรมดาเนี่ยก็ฝีมือจัดจ้านเหมือนกัน
ฮะ คือถ้าเกิดไม่เก่งจริงเนี่ย คงจะไม่ได้ขึ้นมาชิงแชมป์
ครับผมแล้วก็ครับแล้วพอได้แชมป์คือชนะอันนี้ก็ชนะไปก็ชนะจริงๆถามว่า
ครับ
มันก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ถึงกับโหเหนื่อยยากสาหัสก็คือ ผ่านไปได้ได้
ก็คือได้แชมป์
แชมป์เส้นแรก
เส้นแรกรุ่น
รุ่น112ปอนด์หรือรุ่นฟลายเวทครับ
112 ปอนด์หลังจากที่ได้แชมป์มวยรอบ108 ปอนด์มาก่อน
ครับผมได้แชมป์นี่เตะก้านคอ
เตะก้านคอน็อกใช่ไหมฮะ
เด็กก็เตะแข้งซ้ายเขาพี่หมูเขาบอกเขาว่าเนี่ยเขาคุยอันนี้ไม่ใช่เขาคุยนะครับอาจจะมีหลายคนบอกว่า
โอ้โห
พี่หมูก็เปรียบเหมือนกับแข้งเขาเนี่ยนะเขาเตะเนี่ยเขาอาจจะเตะอาจจะ วิธีเตะอาจจะต่างกันกับคนอื่น
ครับ
คือพี่หมูจะเตะอย่างเงี้ยเตะแบบเส้นโค้งเตะโค้ง
เขาเตะไงฮะ อ๋อเขาเตะแบบกวาดเขาเตะโค้ง
เตะแต่ว่าเตะเนี่ยแต่
อ๋อ
คือเขาว่าเมื่อถ้าเปรียบเทียบกับอภิเดชสิทธิฮิรัน
ครับ
อภิเดชเนี่ยเตะอย่างเงี้ยเตะเฉียงเตะขึ้นบางคนเตะเนี่ยเตะแบบเตะช้อนน่ะ
ครับผม ฮะฮะฮะ
เตะช้อนนี่กับสะดุ้งเจ็บไงแต่เตะอย่างงี้มันก็แล้วแต่นี่เขาเตะเข้าสวาบอ่ะ
ครับแต่ว่าพี่หมู เตะแบบ ดาบวงพระจันทร์
<laughs> อย่างนั้นแหละ
คือประมาณนี้ป่ะฮะ
อ่าฮะก็เตะนี่แหละ
โอ้โห อันนี้นี่ลงไปนี่บักเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ลงไปนี่จุกเหมือนกันนะอันนี้คือน็อกเลย
ครับ น็อกเลยครับ
โอ้โห ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของฉายาไอ้หมูแข้งทอง
ครับผม
เตะหนัก
ก็ จริงๆเตะหนักเตะจัดเตะเขาเรียกจัดจ้านแล้วพี่หมูนี่เตะเบิ้ลสมัยนี้อย่างผมบอกว่าสมัยนี้เคยเห็นเตะสองเบิ้ลสองทีน้อยมากนะ
ครับ อืม ครับ ครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ยุคพี่หมูไปดูเนี่ยเตะ 4-5 ทีนี่มันธรรมดาเป็นเรื่องปกติเตะนี่พอเตะได้จังหวะเขาเรียกพะเดียงอะ
ยุคนี้ ครับผม ครับ
พะเดียงแข้งอะพะเดียงพวก คือถ้าได้จังหวะ เขาเรียกเป็นชุด
น้ำหนักนี่ก็ เสมอต้นเสมอปลาย
อ่าฮะโอ้โห เขาเตะแรงครับอันนี้พูดถึงแชมป์เนี่ยพี่หมูเขาเป็นแชมป์อีกเส้นหนึ่ง
ครับผม
ในปีเดียวกัน
ครับผม
แต่เขาแปลกตรงไหนเขาจาก112นะ
12
มาชิง122
โอ้โหนี่ข้ามเวทมาประมาณ3เวท
สามเลย115
115 118 แล้วก็
118 ทำไมไปถึง100
<laughs> ทำไมเขาโอ้โหเขาข้ามมา
มันเขาคงกำลังโตมั้งกำลังกินมั้ง
หรือว่า น้ำหนักน่าจะขึ้น
เนาะคงกำลังโตกำลังกินมั้ง
ครับผม ไปได้แชมป์จากใครครับพี่เจ๋งครับ
ก็เส้นสองนี่
ครับ
พี่หมูก็ ต่อยกับสุขสวัสดิ์ศรีเทเวศครับ
อืมครับ
สุขสวัสดิ์ศรีเทเวศจริงๆก็มวยเก่งนะ
ฮะ
มวยใหญ่อะไรใช้ได้เลยทีเดียวอ๋อในปีอันนี้มันต้นปีปลายปีนะครับพอดีจังหวะผมว่าปีนี้สองเส้น
ครับ ฮะ ครับ
นะครับต้นปีปลายปีแต่ขึ้นมา เวทแบบกระโดดอ่ะ
อืม
ก็ ชกกับสุขสวัสดิ์นี่ก็ได้ชนะคะแนน
ชนะอีก
ชนะ
กลายเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์2เส้น
ครับผม
อันนี้ไม่นับมวยรอบนะ
ไม่นับมวยรอบอันนี้
อันนี้คือ
มวยรอบนี่มาปีแรกๆเลยปี 2 12 13ก็ได้มวยรอบเลย
ครับผม นี่ก็คือเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์2เส้นด้วยกันมวยไทย2เส้นนะฮะเส้น3นะครับพี่เจ๋ง
ครับผม ก็ คือ ตอนก่อนจะเส้นสามเนี่ยมันมีไฟที่ต้องจดจำที่พี่หมูเขาจำแม่นเลยนะแล้วเขาพูดให้ใครหลายๆคนฟังเหมือนกันนะ
ครับ ครับผม <laughs> ทำไมนะฮะ
ก็คือว่า คือช่วงนั้นเด็กมันกำลังห้าวเขาเรียกว่าถ้าสมัยถ้าพูดไปแล้วเหมือนกับเด็กกำลังห้าว
ฮะ ครับ
คิดดูแล้วกันนะ มาอยู่เมืองกรุงนะ
ครับ
2 ปีกว่าแทบจะไม่แพ้ใครเลยนะ อู้ชนะชนะชนะตลอดคว้าเส้นสองก็เขาถึงจะเป็นแบบโอ้โหใครๆก็บอกยอดมวย
ครับ
เนี่ยพุทธก็ยอดมวยครูเท่าก็รุ่งในช่วงนั้น
อืม โอ้โห
ทีนี้ ธรรมชาติของมวยวงการมวยเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณเก่งเนี่ย คุณก็ไม่อยากจะต่อยกับในรุ่นที่มันเล็กกว่ามันต้องให้เหนือ
เออครับ คือ
กูต้องให้พาร์ทให้ชื่อใครที่ชื่อดีกว่าในตอนนั้น
ใช่ฮะ ฮะ เหมือนถ้าเกิดเป็นสมัยนี้สมมุติก็
ก็ต้องท้าคนที่เก่งกว่าดังกว่า
อย่าง มวยโลกเนี่ย นอกจากสถาบันและสถาบันเดียวต้องไปอีก2สถาบัน3สถาบันคือไปเหมา
มัน อย่างนั้นอาจจะอย่างนั้นก็แต่ครั้งนี้บอกว่าตอนนั้นคนที่นักมวยที่เป็นยอดมวยอีกคนหนึ่ง
ครับ
ที่โอ้โหใครๆก็ยกย่อง
อืม
และเป็นรุ่นพี่ของพี่หมู
ครับ
ก็คือ วิชาญน้อย พรทวีหรือว่าพี่ชีพเขาเรียกกันพี่ชีพ
อ๋อ อ๋อ
วิชาญน้อยพรทวีนี่รู้ป่ะเขาฉายาอะไรบ้างเขามี
ครับผม ชะ ไม่รู้ฮะ
โอ้สมหลายฉายาเลย ยอดมวยอมตะ
ครับผม
เท่าสารพัดพิษ
อืม
ยอดมวยเมืองนนท์
อ๋อ
จงอางหวงไข่
โอ้โหนี่
อะไร
คนเดียว
มีอีกว่าผมไม่แน่ใจแต่จำได้สิโอ้โหมีเยอะไปหมดเลย
คนเดียว คนเดียวนี่มีหลายฉายาเลย
อ๋ออะไรเพราะอะไรรู้ว่าเพราะว่าพี่แกถ้าเป็นการชิงแชมป์อะไรเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ป้องกันแชมป์เนี่ยพี่แกไม่ให้ใครอ่ะ
เอ้า แล้วของพี่หมูเนี่ยอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันไหมของ
เขาเล่นรุ่นคือ
นักมวยฮะ
พี่ชีพก็เป็นรุ่นพี่พี่หมู
ครับ อื
นะแล้วตอนนั้นเขาดังมาก่อนว่าง่ายๆอ่ะ
มอ๋อ ครับ ครับครับ
แล้วเขา แฟนมวยก็ยกย่องกับอย่างที่บอกว่าฉายาเขามีตั้งกี่ฉายา
อ๋อ อ๋อครับผม
พี่หมูตอนนั้นยังไม่มีฉายานะ
ครับ
พี่หมูก็
ไอ้หมูแข้งทอง
ไอ้หมูของแทงตอนนั้นยังไม่ได้แบบ
ยัง
โหฉายาเขายังไม่แต่ว่า
ไม่ได้
พี่ชีพเนี่ย
ครับ
มีแล้ว4ฉายา3ฉายา4ฉายาในตอนนั้นนะ
<laughs> ครับ
ก็ ครูเฒ่าก็เห็นว่า ชื่อพี่หมูกำลังขึ้นเจอวิชาน้อยเลย
ครับ ชกกันเลยนะฮะ
ชกกันเลยบนที่พี่ครูเฒ่าจัดเลย
โอ้โหพี่เจ๋งครับวันนั้น พี่เจ๋งได้เข้าไปเวทีมวยดูไหม
โอ้ผมรู้ไม่ทันนะฟังวิทยุ
อ๋อ
<laughs> ยุคนั้นผมฟังวิทยุตั้งแต่พุทธล้อเหล็กนะ
<laughs> ครับครับ
ตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ผมเรียนชั้นประถมเพราะว่าจริงๆผมเองไม่ได้ตั้งใจฟังนะ
อ๋อ
แต่อาผม
ครับ
ก็คือวงการมวยแฟนมวยก็รู้จักกันดีนะเขาเรียกสุดหล่อ
ครับ สุดหล่อ
สุดหล่อเนี่ยอาผมนะที่เลี้ยงผมมา
ก็ แสดงว่า
ก็มาเปิดฟังทุกวันตั้งแต่ผมเด็กๆเลย
ก็แสดงว่า หน้าตานี่ต้องหล่อเหลาแน่นอนเขาก็เลยตั้งฉายาประมาณนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ
ก็ ชกปรากฏว่า เดี๋ยวนี้เจอไม่ใช่ของจริงอย่างเดียว
ครับ
เจอของขลังเขาเรียกเจอของขลังก็บอกเผลอแวบเดียวเนี่ย
โอ้โห ครับ
โดน ต่อย
โดนเนี่ยคือ พี่วิชาญน้อยโดน
ไม่ใช่ครับพี่หมู
ใครโดนฮะ
โดน
โอ้พี่หมูเหรอ
หลับกลางอากาศ
โอ้โห
ก็ยก
พี่หมูที่ว่าเก่งๆนะในยุคนั้นก็ถือว่า
นะฮะ หลับกลางอากาศยกสี่บอกกำลังจ้องเนี่ย
ครับครับ
พี่เขาบอกหลับเลยเพราะพี่หมูมาเขาบอกพี่หมูมาฟื้นตรงไหนรู้ไหม
ฟื้นตรงไหนฮะ
ห้องแพทย์อะห้องพยาบาล
อ๋อห้องพยาบาล
พอพี่หมูพอเขาลืมตาขึ้นมาเขาทำท่าจะบอกเอ้ยเขาจะเตรียมชก
ครับ อ๋อเขานึกว่าเขาอยู่บนเวที
เขายังไม่ได้ชกเขาคิดว่าเขายังไม่ได้ชก
<laughs> อยู่บนเวที
อันนี้ผมก็เรื่องตลกก็ไม่รู้นะแต่พี่หมูเล่าให้ฟังนะบอกผมก็ลุกขึ้นมาเอ้ยจะขึ้นบนเวทีจะเตรียมชก
ไม่ ไม่
เขาบอกเอ้ย
โอ้โหขนาดนั้นนะ
ชกไปแล้วแพ้น็อกไปแล้วเขาพี่หมูเขาไม่เคยแพ้ใครนะ
อ๋อครับผม
แพ้พี่ที่
อันนั้นคือ
ครั้งแรกและครั้งเดียวนะ
ครั้งแรกที่เข้ามาชกในเมืองกรุงเนี่ยคือครั้งแรกในชีวิตของพี่หมูเลย
แล้วตลอดบนสังเวียนครั้งแรกเนี่ย
ครับ
พี่หมู พอรู้ข่าวว่ารู้ว่าตัวเอง ถูกหามลงมา
ครับ
โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว
ฮะ
พอมารู้ตัวปั๊บก็ร้องไห้โฮเลย
โอ้โห
ต่อยโฮเลยเหมือนเด็กเลย
ครับตอนนั้นยกไหนครับตอนนั้นจำได้ไหมฮะ
ฮะ
ยกไหนครับ
ยกสี่
ยกสี่นะ
เนี่ยแต่ว่าตอนหลังพี่หมูก็ มาแก้มือชนะ
โอ้
อีก2 ครั้งนะ
อีกสองครั้ง
เพียงแต่อันนี้เป็นไฟสำคัญที่เรามาพูดถึงแต่ผมขำอ่ะ
ครับครับ ใช่ใช่ฮะเป็น ครับคือ
ไอ้กรณีที่ว่านักมวยโดนน็อกเนี่ยแล้วก็มีน้อยเนี่ยแต่จริงๆมันมีจริงๆเพราะว่าในประสบการณ์ที่เคยทำข่าวมันมีจริงๆนักมวยโดนน็อกลงมาเนี่ย
ครับ มี
มันไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวแล้วก็
อันนี้ผมถึงว่าพี่หมูไม่ได้โกหกเลยนะเขาบอกว่าเขาฟื้นมาจากห้องแบบเขาเตรียมตัว
ใช่ใช่ครับ ก็คือเหมือนกับว่ากำลังจะขึ้นเวทีหรือว่า
เขาคิดว่าเขายังไม่ได้ต่อย
อ๋อก็แสดงว่ากำลังจะก้าวขึ้นเวทีแล้วก็กำลังจะออกไปไหว้ครูชก
เขาคิดว่าเขาจะเตรียมจะไปแต่ว่ามีคนบอกว่าแพ้น็อกลงมาแล้ว
โอ้โหนี่ฮะ
ก็คิดดูแล้วกันนะ แล้วเขาพูดถึงพี่ชีพว่าไงว่าที่พี่เท่าสารพิษ
ครับว่าไง ครับ
แล้วเนี่ย
ครับ
ยังทำไมเขาถึงชื่อเท่าสารพิษเพราะเหลี่ยมเล่อะไรโอ้โห แพรวพราว
อ๋อ
แล้วผมไปถามนะหลายคนนะ
ครับ
ที่เคยต่อยกับพี่ชีพนะ
ครับ
แล้วก็แฟนมวยจะบอกโอ้โหพี่ชีพเนี่ยแพรวพราวจริงอันนี้เขาก็เป็นยอดมวยที่ ครบเครื่อง
อืม
ถ้าพูดถึง basic ถ้ามวยสากลก็พูดถึง basic นี่ถ้า
ครับ
basic นะ
ฮะ
คุณต้องไปเรียนกับพี่ชีพเลย พี่ชีพเนี่ยมันเหมือนกับถ้าเป็นนักฟุตบอลก็เหมือนกับโรนัลดินโญ่
ครับ
มองขวาเขี่ยไปทางซ้ายมองซ้ายเขี่ยไปทางขวา
โอ้ คือจับ
จับจดไม่ถูก
จับจุดไม่ถูก
จับอะไรไม่ถูก
ครับ
บางทีพี่ชีพก็กูมองล่างกูขึ้นบอล
ตอนนี้ก็เป็นกุนซือให้กับค่ายมวยจิตรเมืองนนท์ด้วยนะ
ละอ๋อนี่พี่ชีพนี่เขาสุดยอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ ครับผมถือว่าจิตรเมืองนนท์นี่ได้เพชรเป็นงามเลย
แล้วก็พี่ชีพมีครบเครื่องจริงๆนะ
ฮะ
แล้วที่สำคัญคือหมัดพี่ชีพเนี่ยเขานอกจากหนักแน่นเขามีเป็นชุด
ครับ อืม
ใครนี่อะไรไม่ได้แล้วก็ลูกอะไรแท็กติกอ่ะก็สุดยอดนะ
ครับ
อันนี้เป็นคำกล่าวของพี่หมูเขานะ
โอ้โห
ว่าพี่หมูก็เขาพูดถึงว่าพี่ชีพเนี่ยเขายกนิ้ว
พอพี่หมู
แต่ว่าตอนหลังเขามาแก้เกมก็ชนะทีหลัง
ครับ พี่หมูเจอมาแล้วไงฮะเลยก็เลยพูดได้
ฮะ
แล้วก็กลับมาแก้มือชนะ
แก้มือชนะครับ
ครับผม
แล้วก็ หลังจากนั้นก็พี่หมูเขาเป็นแชมเปี้ยน3รุ่น
เส้นสามเนี่ยได้จากใครครับ
เส้น3 ขึ้นมา ประชก130 ปอนด์
ร้อย กระโดดอีกแล้ว
กระโดดอีกแล้ว
จาก112มาเป็น122แล้วเข้ามาก้าวมา130ปอนด์ โอ้โห
กระโดดก็บอกว่าชิงทีแรกก็ให้ชิงกับ บุเรงนองสาครพิทักษ์
ครับ เป็นไงบ้างครับ
เพราะพี่หมูบอกช่วงนั้นเขาไปเรียน ไปรอดอไปไอ้เขาชนไก่
ครับ อ่า
คือก่อนต่อยไปเขาชนไก่คือต้องไปซ้อมคือเขาเรียกว่าอะไรคนที่เรียนรอดอคงจะรู้
อ่า
นะฮะ นะไปเขาเรียกไปเข้าค่ายหรืออะไร
และเข้าค่ายรด
นั่นแหละ
เข้าค่าย รักษาดินแดน
คือพี่หมูนี่ตอนนั้นเขาชกมวยไปด้วยเขาก็เรียนไปด้วยเพราะว่าเขายังไอ้นั่นอยู่ก็ไปเข้าค่ายพี่หมูบอกแทบจะไม่ได้ซ้อมเลยนะอ้าว
นะครับ ครับ อืม ครับ
พอเข้าค่ายก็เหมือนกับซ้อมอ้าวกลับมาถึงปั๊บก็ให้เตรียมชิงกับบุเรงนอง
ครับ อื
สาครพิทักษ์
ม ครับ
พี่หมูเขาบอกเขารู้ตัวเลยนะว่า เฮ้ยการซ้อมนี่มันสำคัญพอซ้อมน้อยเนี่ยขึ้นไปเขา แข้งขาอะไรก็ไม่ออกเขาต่อยไม่ได้เรื่องเลยเขาพูดอะไรเขาก็บอกว่าเขารู้สึกเขาแข้งขาไม่เลยไม่ยังไม่ได้เตะกระสอบมั้ง
มัน เออครับ อ๋อ คือ มันไม่ได้ มันไม่ได้เตะกระสอบ เบิ้ลทีละเป็นร้อยมันไม่ <laughs>
ก็บอกว่าเขายอมรับเลยว่าเขาต่อยไม่ได้เรื่องเลยนะ
อ่าครับผม
แต่
ฮะ
ไอ้บุเรงนองไม่ได้เรื่องกว่า
ฮะ
ไม่ได้เรื่องจนกรรมการต้องยุติ
ยุติยังไงฮะคือหมายถึงว่า
การชก
ชกไม่สมศักดิ์ศรี
แล้วก็ไล่บุเรงนองลง
อ๋อแต่ว่ากรณีไล่เนี่ยคือไม่ใช่ว่าล้มมวยใช่ไหมฮะแต่เพียงแต่ว่าชกไม่สมศักดิ์ศรี
อันนี้ไม่รู้ไล่บุเรงนองไม่ให้ไล่พี่หมู
ครับ อ๋อครับ
ไล่บุเรงนอง
โอ
พี่หมูไม่ได้เคยโดนละ
้ พี่หมูก็ว่าชกไม่ออกอยู่แล้วแต่
ชกไม่ออก
บุเรงนองชกไม่ออกกว่า
ชกไม่ออกกว่าหรือว่าไม่ออกอาวุธก็ไม่รู้นะ
ครับ ก็กรรมการ
กรรมการก็เลยอัญเชิญลง
ก็คงจะเห็นนั่นแหละเพราะกรรมการอยู่ใกล้
อันนี้มันก็เป็นเหตุการณ์เมื่อก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ในที่สุด
ครับผม อ๋อ ครับ ฮะ เอ้า
แชมป์รุ่นนี้ก็ว่าง
ไอ้ตอน
แต่ว่าพี่หมูได้ตัวยืนได้ชิงอ่ะหา
ครับแต่ตอนนั้นนี่พี่หมูไม่ได้ชนะนะก็คือไล่ลงนี่หมายถึงว่า โมฆะใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
โมฆะเขาไม่ได้แชมป์นะตอนนั้นไม่ได้แชมป์
อ่าฮะ ก็แชมป์ว่างกันล่ะ
แชมป์ว่างแล้วไปได้
ก็เป็นแชมป์ว่างเพราะว่าบุเรงนองเป็นแชมป์ก็แชมป์ว่าง
อ๋อ แล้วไปได้เมื่อไหร่ฮะ
ก็ได้ยืนแชมป์แล้วก็เลยก็หาคู่มาต่อยก็ต่อยกับอะไรชัยยุทธสิทธิบุญเลิศ
ครับ อ๋อ
ก็มาตัวว่าชิงแชมป์ว่าง
ครับ กับพี่หมู
กับพี่หมูตัวยืนกันแหละแต่ชัยยุทธนี่ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยพูดตรงๆนะ
เป็นไง เป็นไงบ้างครับไฟนั้น เป็นไงบ้างครับ
ชัยยุทธนี่
เก่ง
เป็นยอดมวยเก่งคนนึง
เป็นไงฮะ
พี่หมูนี่โอ้โหกินอะไรเหลี่ยมเหลิมกินหมด
ครับ
นะแต่มายกสี่พี่หมูนำทำแต้มมายกสี่พลาด
อืม
ไปโดนเตะ พี่หมูโดนเตะ
ครับ
โดนเตะคางหลับไม่ใช่ไม่หลับ ลง
เอ้า
สุดลงไป
แล้วไปได้แชมป์ยังไงฮะเนี่ยโดนเตะขนาดนั้น
สุด ก็ขึ้นมาไงพอนับก็พอลุกขึ้นมานับแล้วก็พอฟื้นแบบในยกเดียวกันก็เอาคืน
ครับ อ่า
แต่ว่าไม่ได้นับนะคือยกเดียวกันคือฟื้นเร็วตอนนั้นยังหนุ่มแน่นใช่ไหม
ครับผม เออ ครับ
ก็ราคาที่พี่หมูเป็นต่อพอโดนนับเนี่ยปรากฏว่า
โดนนับนี่ กลายเป็นรองโอ้โห
เป็นรอง นะฮะ แต่ว่ารองไม่มากนะเพราะว่าสภาพยังดีอยู่
ครับ ขนาดโดนเตะนับขนาดนั้น
เนี่ย โดนนับเนี่ย เพราะว่ายกก่อนๆก็ทำมาก่อนก็มาพลาดยกนี้
อ๋อครับผมมาพลาดยก
พอยกสุดท้าย
ครับ
โอ้พี่หมูบอกว่าถ้าเกิดไม่ทำจะแจ้งเนี่ยหมดสิทธิ์
อืมใช่ฮะ
ปรากฏว่าพี่หมูยำเหมา
โอ้โหครับผม
แล้วก็พลิกมาชนะคะแนน
คือ ครับครับ
ได้แชมป์เส้นสามอย่าลืมนะครับใครๆบอกว่าเอ้ย มวยได้นับแล้วปิดกล่องแพ้
ปิดเออ
แต่ว่านี่บอกว่า
ไม่ ยุคก่อนนี่ ยุคก่อนไม่มีนะ
ถ้าคุณทำชัดเจนเนี่ยนะหนึ่งสองสามสุรชัยยุทธเนี่ยได้นับอันเดียว
ครับ ยกเดียว
อันนี้พูดไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวจะไปพันกับเหตุปัจจุบันหรือเปล่าไม่รู้
คือ คือยุคก่อนเนี่ย กรรมการไม่มีปิดกล่อง
โอ้แล้วมีอีกหลายจริงๆเนี่ยมัน
ครับ
คือพี่หมูเนี่ยเขาอย่างที่บอกว่าชกด้วยแล้วก็มันมีเหตุหลายเหตุ
ครับ
มาผสมกันนะฮะ เดี๋ยวเอาไฟสำคัญสำคัญเพราะถ้าพูดถึงทุกไฟนี่มันจะ
นั่นนี่
ยืดเยื้อกันไป
ครับผม
เอาอย่างไฟที่พี่หมูก็เคยพูดเองนะว่า
ครับ
ชกที่เขาเหนื่อยที่สุดในชีวิตเลยนะ
เนื้อ ไฟไหนฮะ
ต่อยกับยอดสิงห์สอพญาไท
เป็นไงบ้างครับพี่เจ๋ง
เหตุเพราะว่าเขาต้องแบกน้ำหนักยอดสิงห์ถึง12 ปอนด์
โอ้โห
เขาบอกว่ามวยยุคนี้นะปอนด์หนึ่งเอ๊ะมวยยุคนี้ยังไง
12 ปอนด์
มวยยุคนี้ปอนด์หนึ่งหรือ2
โอ้ยกไอ้มวย
ปอนด์ มันผ่านกัน2 เวท3 เวทนะเขาบอกว่ามายุคหลังๆนี่ครึ่งปอนด์ยังแทบจะฆ่ากันเลย
โอ้โห ครับใช่ฮะคือ
นะแต่ว่าตอนนั้นบอกว่า พี่อะไรครูเฒ่าบอกให้ชกก็ต้องชก
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญว่าจริงๆแล้วเนี่ยยอดสิงห์เนี่ยจะมีโปรแกรมต่อยกับพุทธล้อเหล็ก เพราะว่าพุทธล้อเหล็กเนี่ยเป็นมวยเวทใหญ่กว่าพี่หมูอยู่รุ่นหนึ่ง
อืม ครับครับอืม
แต่ว่าพุทธดันถอนเกิดอุบิเหตุ
อาจจะไม่พร้อม
ไม่อาจจะป่วยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็ทำไงได้มันกระทันหัน
ฮะ
ก็พี่หมูก็ไปต่อยเขาบอกโอ้โหเนี่ยเขาถึงจะรู้ว่าคำว่าไอ้รถปิกอัพชนกับ10 ล้อเป็นไง
<laughs> เป็นไงครับพี่
โอ้โหเขาเดินไม่ได้ตรงอันนั้นแล้วแต่ว่าเขาสู้เต็มที่นะปรากฏว่า
โอ้โห ไม่แล้วทำไม ครับ
สู้ขนาดว่าคนปรบมือให้นะ
อืม
เพราะว่า แรกๆเนี่ยพอแรกๆเนี่ยโอเคพอถอยตอนหลังเขาฮึดอ่ะเขาฮึดตรงยกสุดท้ายเนี่ยไล่อัดเรียกว่าอัดแทบจะครั้งเดียวเลยแล้วเขามั่นใจว่าเขาชนะนะแต่พอระฆังเก้งยกสุดท้ายแบบ
ครับ โอ้โห อืม
เขายืนไม่ได้
โอ้คือ
คือมันหมดแรงอ่ะแล้วเขาทรุดลงไปนั่ง
ครับ อืม
ส่วนยอดสิงห์เองก็คิดว่าเขาแพ้ แต่ผลปรากฏว่า กรรมการให้ยอดสิงห์ชนะยอดสิงห์บอก
อ๋อ
เขาบอกคนชนะยังงง
อืม
แต่ว่าก็เลยถามกรรมการเอ๊ะทำไมให้คะแนนยังไง
ครับ
ถึงจะให้ยอดสิงห์ชนะกรรมการก็ให้เหตุผลมาว่า
อืม
เขาจะให้คนนั่งแพ้ชนะไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าถึงแม้จะชกไปแล้วแต่หมดแรงอ่ะมันลงไปซุดบอกพี่หมูลงไปซุดนั่งยืนไม่ไหว
โอ้โหแต่คืออย่างว่านะมัน
112 นั่นน่ะ
เหมือนมัน12 ปอนด์12 ปอนด์นี่มันหายากนะที่จะไปแบกขนาดนั้น
ฮะ เดี๋ยวขออีกไฟต์ได้ไหม
เอาอีกไฟหนึ่งไฟไหนฮะ
โอ้แต่ไฟนี้มันจะทันว่าไม่รู้
ไหนฮะ
ไฟที่โหมัน YouTube มันลงกันเยอะเลยก็
ครับ
หัวไซสิงห์เมืองนคร
เอาอย่างนี้ครับพี่เจ๋ง หัวไซสิงห์นครเนี่ยเป็น EP หน้าเลยนะครับแล้วก็ EP หน้านี่ต่อด้วย พี่หมูผุดผาดน้อยวรวุฒิประกาศแขวนนวมนะฮะทำไมถึงแขวนนวมแขวนนวมแล้วพี่หมูไปไหนตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญเลยนะฮะ
โอเค ได้ครับ
แล้วชีวิตหลังจากต่างประเทศมาทำอะไรตรงนี้สำคัญเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยว
ฮะ
EP นี้ต้องพอแค่ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเจอกัน
ครับ
EP หน้าโอ้โหกำลังสนุกใหญ่เลยครับพี่เจ๋งขอบคุณมากครับพี่เจ๋งครับ